กก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องในหลักคำสอนของศาสดาสัมมาสัมพุทธะ พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้แจ้งโลกไม่มีใครเหนือกว่าพระองค์ความรู้ของพระองค์ทั่วแดนโลกธาตุพระองค์รู้หมดแล้วพระองค์ไปเห็นมาด้วยตัวเองหมดแล้วจึงบัญญัติธรรมวินัยนี้ขึ้น ดังนั้นขอให้เราเนี่ยกลับสู่หลักคำสอนกลับสู่หลักธรรมวินัยของพระองค์เริ่มต้นในการศึกษาหลักคำสอนกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตจะเกิดขึ้นได้เราต้องรู้คำสอนพระพุทธเจ้าว่าอะไรเรียกว่ากายสุจริตอะไรเรียกว่าวาจาสุจริตอะไรเรียกว่าใจสุจริตอะไรเรียกว่ากายทุจริตอะไรเรียกว่าวาจาทุจริตอะไรเรียกว่าใจทุจริตถ้าเรารู้สุจริตกับทุจริตรู้ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล เรารู้แล้วเราจะละอกุศลเจริญกุศลได้ในวันนั้นดังนั้นถ้าวันนี้เรามีความรู้ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเริ่มต้นจากการรักษาศีลห้าเริ่มต้นจากวันหนึ่งคืนหนึ่งในการสำรวจระวังมีสติสัมปชัญญะที่ตัวเองตัดความคิดเลวความชั่วออกจากใจแล้วเริ่มต้นยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเราย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ในสิ่งนั้น ถ้าเรายอมรับตามความเป็นจริงแบบนี้ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ได้อย่าเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายตั้งสติอยู่กับปัจจุบันระงับยับยั้งกิเลสตัณหาในใจของตนเราจะมีความสุขในปัจจุบันเราจะมีความสุขโดยไม่ต้องไปอิงอาศัยคนอื่นกำลังใจสร้างที่ใจไม่ได้สร้างภายนอกถ้าเราอยากได้กำลังใจในการใช้ชีวิตอยากได้ที่พึ่งในการใช้ชีวิตพระพุทธเจ้าจึงบอกสอนว่าธรรมก็ดีวินัยก็ดีจะเป็นศาสดาสืบต่อไปเมื่อการล่วงไปแห่งเราตถาคตพระพุทธเจ้าจึงสอนเราว่ามีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่พึ่งตนพึ่งธรรมะของพระศาสดาของตนเองเริ่มต้นในการศึกษาศึกษาเพิ่มต้นขึ้นไปทุกวันทุกวันเราจะเข้าใจเราจะมีปัญญามากขึ้นแล้วเราจะละทิ้งสันดานเร็วๆชั่วๆของตัวเองได้เพราะเรามีหลักธรรมคำสอนพระเจ้าท่องได้คล่องปากจำได้ขึ้นใจมีความเห็นที่ถูกต้องเข้าใจอย่างถูกต้องในหลักคำสอนพระเจ้าสามหลักเกณฑ์นี้ทำตามคำสอนพระเจ้าให้ได้เมื่อเราจำคำสอนพระองค์เราจะนำไปเจอความทุกข์เมื่อชีวิตเรามีความทุกข์เราจะเอาหมวดธรรมนี้ไปแก้ไขความทุกข์ในชีวิตตัวเองได้ที่ปรึกษาที่ดีที่สุด คือหลักคำสอนคืออริยมรรคมีองค์แปดถ้าเราหาเพื่อนที่ดีคือกัลยาณมิตรในการปรึกษาในชีวิตเราไม่ได้เลยเราไว้ใจใครไม่ได้เลยจงเป็นทำตัวเป็นม้าเป็นช้างมาตังคะ ช้างมาตังคะคือเดินไปในป่าแต่เพียงผู้เดียวไม่ต้องอยู่กับ